สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินทำเลดีๆอีกหนึ่งแปลงนะครับบอกเลยครับใครหาอยู่รีบเลยนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ติดกับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข226เลย อยู่ติดกับถนนด้านหน้าอย่างนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผมครับพบกันเช่นเคยครับกับผมวิทยาและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินทำเลดีๆอีกหนึ่งแปลงนะครับบอกเลยครับใครหาอยู่รีบเลยนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ติดกับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข226เลย อยู่ติดกับถนนด้านหน้าอย่างนี้เลยนะครับเป็นทาง ถนนที่เชื่อมไปยังตัวจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษได้นะครับ ทางหลวงตรงนี้นะครับคือทางหลวงหมายเลข226แปลงที่ดินของเราคือแปลงที่อยู่ฝั่งขวามือของผมแปลงนี้นะครับ เมื่อก่อนนะครับแปลงที่ดินแปลงนี้เป็นลานรับซื้อพืชผลทางการเกษตรของประชาชนพี่น้อง และ เพื่อนบ้านละแวกใกล้เคียงบริเวณแถวๆนี้นะครับที่ดินแปลงนี้ครับตั้งอยู่ที่บ้านหนองเต็ง หมู่ที่3ตำบล ช้างทองอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ อยู่ติดกับถนน226นะครับถนนเพชรมาตุคามีหน้าแปลงความกว้างของหน้าแปลงอยู่ที่95 เมตรเลยแล้วก็มีแนวลึกแนวยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงอยู่ที่ 120 เมตรนะครับหน้าแปลงจะหันมาทางทิศ เหนือนะครับแล้วก็บริเวณทางด้านทิศตะวันตกก็อยู่ติดกับถนนสาธารณะประโยชน์นะครับเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กขนาด2ช่องทางการจราจรนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับมีเนื้อที่รวมอยู่ที่7 ไร่ 71 ตารางวานะครับเจ้าของ ตอนนี้ลดราคาลงแล้วนะครับลดราคาลงให้เหลือไร่ละ 1.5 ล้านเท่านั้นเองนะครับ หากท่านใดสนใจกำลังมองหาที่ดินนะครับให้รีบเลยนะครับแปลงนี้ครับ ใครที่กำลังต้องการที่ดินทำเลดีๆสวยๆนะครับเพื่อมาประกอบกิจการต่างๆมาสร้างเป็นบ้านพักเป็นหอพัก หรือว่าเป็นร้านสะดวกซื้อเปิดมินิมาร์ทต่างๆนะครับแปลงนี้เหมาะมากๆจะเป็นโกดังสินค้าหรือ โกดังสต็อกสินค้าก็ได้เช่นกันนะครับ แปลงนี้ทำเลดีมากๆนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับทางเข้าวัดใหม่สมบูรณ์นะครับ แปลงนี้นะครับจะแบ่งเป็น2โซนด้วยกันนะครับเป็นโซนที่ ได้ทำการถมดินเอาไว้แล้วนะครับบริเวณตรงนี้เลยทางฝั่งทิศตะวันตกนะครับที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับถมดินเอาไว้แล้วมีเนื้อที่ รวมบริเวณที่ถมดินนะครับมีเนื้อที่ถึงประมาณ2ไร่เลยนะครับ แล้วก็ บริเวณที่ส่วนที่เหลือก็คือบริเวณที่ยังอยู่ลึกต่ำกว่าถนนด้านหน้าแปลงที่ดินไปประมาณ ความลึกนะครับของแปลงที่ดินจะอยู่ลึกกว่าถนนด้านหน้าแปลงที่ดินบริเวณที่เหลือก็อยู่ประมาณ1 เมตรนะครับ1 เมตรนะครับ อีกประการหนึ่งนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับด้านท้ายแปลงนะครับก็อยู่ติดกับถนน สาธารณะอีก1เส้นนะครับเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กของหมู่บ้านหนองเต็งบริเวณตรงนี้เลยนะครับ คือของเราจะอยู่ติดกับถนนสาธารณะถึง3ด้านนะครับ อยู่ใกล้ๆแหล่งชุมชนเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะครับอยู่ใกล้ๆโรงพักสถานีตำรวจนะครับแล้วก็โรงพยาบาล นะครับ ที่ว่าการอำเภอก็อยู่ใกล้ๆครับที่ว่าการอำเภอเนี่ยอยู่ห่างจากเราไปประมาณแค่2 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ แปลงนี้นะครับโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติอยู่ห่างไปแค่ประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ อบต.องค์การบริหารส่วนตำบลช้างทองอยู่ห่างออกไปประมาณแค่200 เมตรเท่านั้นเอง นะครับ แปลงนี้นะครับห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับ มาประมาณแค่20 กิโลเมตรนะครับบริเวณฝั่งนู้นก็คือทางเข้าไปยังตัวเมืองโคราชนะครับฝั่งนี้ก็จะไปยังอำเภอจักราชไปบุรีรัมย์ไปห้วยแถลงลำไปมาศนะครับ แปลงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกับ สนามบินพาณิชย์ของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ห่างไปเพียงประมาณ7 กิโลเมตรนะครับ ไม่มีประวัติน้ำท่วมแน่นอนครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง170 เมตรเลยนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับกำลังมองหาที่ดินสวยๆทำเลดีๆนะครับ สนใจสามารถที่จะโทรศัพท์มาสอบถามเราได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 0814133164 หรือจะแอดไลน์เพื่อนๆมาขอดูโฉนดรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมได้ทาง ID Line @pakin999 นะครับอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าที่ดินแปลงนี้นะครับโฉนดครุฑแดงเนื้อที่รวมอยู่ที่7ไร่71ตารางวาเสนอขายยกแปลงในราคา ไร่ละ 1.5 ล้านนะครับในเขตพื้นที่บ้านหนองเต็ง หมู่ที่ 3 ตำบลช้างทองอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาหน้าแปลงอยู่ติดกับถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข226นะครับหรือว่าถนนเพชรมาตุคาเลยนะครับ หากท่านใดสนใจสามารถโทรมาสอบถามเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ